S O S Special.
อย่างที่สัญญากันไว้นะครับว่าวันนี้นะครับศิลปินของเรานะฮะแวะเวียนมาที่ S O S กันเยอะมากๆ และในช่วงผมผมดีใจมากนะครับ เพราะว่าแต่ละท่านที่มาเนี่ยโอ้โหออร่านะฮะจับกันแบบสุดๆเลยทีเดียวนะครับ ว่าแต่ละคนเนี่ยอื้อหือชื่อเสียงนะครับเรียงนามเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ แล้วตอนนี้ครับผมอยู่กับ สาม ท่านครับ พี่หนึ่ง ETC พี่แอนธิติมาและพี่บีมจารุวรรณสวัสดีครั
เย้สวัสดี
สวัสดีค่ะ
บ โอ้ ตื่นเต้น บอกได้เลยคำเดียวว่าตื่นเต้นนะฮะ <laughs> อยู่กับพี่ทั้งสามคนด้วยพี่ๆครับ ช่วยทักทายบอกว่าเป็นใครหน่อยได้ไหมฮะ นอกจากสวัสดีครับ <laughs> ครับผม
ครับพี่หนึ่ง ETC นะครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะแอนธิติมาค่ะ
สวัสดีค่ะบีมจารุวรรณนะคะ
โอ้พี่บีมเอกลักษณ์มากสุดๆเลยขนาดพูดยังใช่เลยนะฮะ ต้องบอกยอมรับความจริงว่าเมื่อกี้พอเจอหน้าพี่บีม ผมแอบถามรอบนอก พี่บีมดุหรือเปล่า
<laughs>
อ๋อไม่ดุนะครับพี่
ไม่ดู
อ๋อเออแต่เวลายิ้มเนี่ยหวานมากเลยครับ โอเคครับ แล้วตอนนี้นะครับอยู่กับทั้งสามท่านนะฮะอย่างที่บอกไปว่าเป็นระดับตำนานเลย แต่ว่าหลายคนคงสงสัยว่าสามคนนี้มารวมตัวกันได้ยังไงในช่วงเวลาเดียวกัน ต้องบอกเลยว่าพวกเขาจะมีโปรเจกต์พิเศษหนึ่งเกิดขึ้นมานั่นเองนะครับ
อืม
แค่ชื่อโปรเจกต์เนี่ยมันก็แบบโดนแล้วอะโปรเจกต์นี้ชื่อว่า The Empty Room
ครับ
บอกบอกที่มาหน่อยได้ไหมฮะทำไมต้องเป็น The Empty Room ครับ
Empty Room เนี่ยที่ที่ว่างห้องห้องว่างเปล่าหมายเขาเขาเปรียบเทียบหมายถึง ห้องว่างที่มันอยู่ในใจคนนะครับ หมายความว่าเปรียบเทียบหมายถึงคนที่ยังไม่มีใคร อ่าโปรเจกต์นี้ก็จะพูดถึงคนที่ไม่มีใครในมุมมองต่างๆ ซึ่งเรามีสิบเพลงนะครับ ก็จะเป็นสิบมุมมองของคนที่ไม่มีใคร
อ๋อมีสิบศิลปิน
สิบศิลปิน
ใช่
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ค่ะถูก
โอ้โห
มีสิบศิลปิน
ต้อง
สิบศิลปินเลยแล้วก็มาคนละเพลง
อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งใช่
ใช
อ๋
่
ค่ะ
องี้พูดถึงความเหงาความเศร้าของคนที่ไม่มีใคร
ใช่ซึ่ง
แล้วเราทั้งสิบเพลงที่มันจะสื่อความหมายความเศร้าด้านเดียวเลยหรือเปล่าว่าคนไม่มีแฟน
ใช่
หรือว่าแต่ละคนจะแบบแบ่งประเภทไปเลยว่าเอ้ยฉันเศร้าแบบนี้คนนึงเศร้าแบบอ่ะอันนี้อาจจะบอกว่าเศร้าเพราะไม่มีใครคนนึงอาจจะเศร้าแบบว่าไปชอบแฟนชาวบ้านอะไรอย่างนี้ประมาณนี้หรือเปล่าพี่
ก็ ที่จริงเขาเปรียบเทียบเหมือนแบบเหมือน จิมเขาเปรียบเทียบเหมือนกับปริญญาเอกอะฮะ คือเรียนเฉพาะด้านไปเลย
ครับ
คือเฉพาะด้านก็คืออันนี้เป็น ความรู้สึกของคนเหงาเนี่ย คนที่อยู่คนเดียวเนี่ยมันคิดถึงมุมมองอะไรได้บ้าง ก็จะเป็นมุมมองทั้งด้านบวกทั้งด้านเศร้าก็ได้ ทางด้านให้กำลังใจก็มี
อืม
นะความเข้มแข็งหรืออะไรอย่างนี้ก็
ทางด้านเหงาก็มีอ่า
ก็มี
มีเหมือนกัน
หลายแบบครับ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ละคนก็จะมาถ่ายทอดแต่อารมณ์
ฮะ
ใช่ ต่างๆกันไป
แตกต่างกันออกไปนั่นเอง อันนี้สามท่านแล้วนอกจากพี่ๆสามคนแล้ว นอกจากพี่หนึ่งพี่แอน แล้วก็พี่บีม <laughs> แอบเกรงๆนิดนึงอ่ะเออ
แอบกลัว
เออ พี่ไม่ดุใช่ไหมฮะ <laughs> โอเคไม่ดุใช่ไหมครับ
ไม่ดุ
แล้วยังมีใครบ้างครับ
ก็มีพี่ปั่นไพบูลย์เกียรติเขียวแก้วครับ
มี
โอ้ว้าว
ค่ะ
อืม
ครับ
แล้วก็พี่โตนโซฟ
มีใครอีก
ใช่
า
พี่หนุ่ยนันทการนะคะ
ใช่
ครับ
แล้วก็มีเอ่อน้องแอร์พันธิลา
ใช่ มีแอร์ภัณฑิลาด้วย
นะคะ
ถามหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่ากับการทำงานเนี่ย โอ้โหสิบคน แต่ละคนเนี่ยไม่ธรรมดาหมดเลย ยากไหมครับสำหรับการทำงาน ร่วมกัน แต่จริงๆแล้วมันแต่ละผมเข้าใจว่าจริงๆแต่ละคนอาจจะแบบแยกกันไป
แยกใช
แยกกัน
แยกกันไป
่
แต่ว่าพอมารวมๆกันแบบนี้ผมว่ามันเป็นเอ่ออัลบั้มเป็นโปรเจกต์ที่พิเศษมากๆที่ไม่ควรพลาด
ค่ะ
งั้นพูดถึงแบบว่าในส่วนของโปรเจกต์นี้หน่อยนะว่ามันพิเศษยังไงที่คุณจะต้องฟังเงี้ย
อือหือ
เออผมอยากผมอยาก
อืม
จริงๆเอาตามตามในส่วนของเราเป็นคนฟังนะคะก็อย่างแอนเองเนี่ยฟังเพลงในอัลบั้มเพลงอื่นๆแล้วก็ยังรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเป็นเป็นเป็นเพลงที่เพราะแล้วก็อย่างที่พี่หนึ่งบอกไปแล้วแต่ละเพลงเนี่ยมันมีความหมายของคนไม่มีใครต่างๆกันอย่าง
พูดเลย ครับ ครับ
อย่างแอนเองเนี่ยชอบเพลงของพี่ปั่น
อืม
ฟังเพลงของพี่ปั่นแล้วแบบเฮ้ยมันเป็นคนที่ไม่มีใครแต่ว่ามันให้ให้อารมณ์ที่ที่ไม่ได้เศร้าอะค่ะมันเป็นอารมณ์แบบน่ารักน่ารักซึ่งหลายๆคนอาจจะ
ครับ
เคยเคยได้ยินเพลงของพี่ปั่นเป็นในในมุมของที่แบบมุมมองของความอบอุ่นผู้ใหญ่ อันนี้ก็จะได้อีกมุมมองหนึ่งจากดนตรีอะไรเงี้ยจะทันสมัยเออแล้วก็ยังมีความเป็นพี่ปั่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อือหือจริงๆนะถ้าพี่แอนชอบพี่แอนน่าจะขอพี่ปั่นแบบพี่ปั่นหนูขอร้องเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็น่าฟัง พี่ปั่นคงไม่ให้อะไปขอ
พี่บังไม่ให้
ไปขอพี่ปั่นตลอดไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ
อ๋อจริงเหรอครับ
เคยขอแล้ว
โอ้โหเออพี่แอนไม่ธรรมดาจริง <laughs> อ่ะเมื่อกี้ก็อย่างที่พี่แอนบอกพี่แอนชอบไปแล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้มาพูดถึงซิงเกิลเปิดตัวในโปรเจกต์
อือหือ
The Empty Room กันบ้างดีกว่า
ครับ
ซึ่งนะก็พี่หนึ่งเลย
ครับ
ซิงเกิลของพี่มีชื่อว่าอะไรนะครับ
มีชื่อว่าที่ว่างข้างๆตัวครับ
ที่ว่างข้างๆตัวสื่อถึงยังไงบ้างครับที่ว่างข้างๆตัว
ที่ว่างข้างๆตัวก็คือ ถ้าคนไม่มีใครที่ว่างข้างๆตัวมันจะเป็นเป็นที่ว่างอะฮะ
อืมที่โล่งอ้าวถ้าแปลความหมายตรงตัวคือที่ว่างข้างๆตัวมันว่างอยู่มัน
จ้ะ
ใช่
ไม่มีใคร
ไม่มีใครแล้วก็
อ่า
รอคนที่จะมาอยู่นั่งข้างๆกันอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ซึ่งคนไม่มีใครมันก็คงเขาคงแบบ เพ้อเจ้อเว่นเวอร์
อารมณ์แบบคนโสดใช่ไหมพี่
<laughs> อารมณ์แบบคนโสดแบบไม่มีสักทีอะไรเงี้ยก็ตัดพ้อแบบโชคชะตาถ้าเมื่อไหร่จะมีนะ
เออไม่มีใคร
ซึ่งแบบเหมือนประมาณว่าใจเนี่ยพร้อมแล้วอยากจะมีแล้ว ถ้ามีก็คงทุ่มเทให้เต็มที่ แต่ว่าวันนี้ก็ได้แต่นั่งรอ
รอไปก่อนละกันนะฮะ
ใช่เพลงนี้ก็จะเป็นอารมณ์แบบเหงาครับสำหรับคนที่แบบ อ่าอยากจะมีคู่แต่ไม่มีสักที
โอ้ ถ่ายทอดความเหงาของคนที่ไม่มีคู่
<laughs> ครับ
แอบเห็นชาวบ้านเขามีแฟนกันก็แอบแบบว่าเหงาเศร้าตามไปหรืออับมโนไปเองพูดมาขนาดนี้แล้วซิงเกิลแรกตอนนี้ปล่อยออกมาแล้วด้วยแต่ก่อนจะพูดคุยกันต่ออยากให้พี่ร้องสดๆให้ฟังสักนิดนึงได้ไหมพี่เออนะฮะเพราะว่าพี่ไปมาหลายที่แล้วที่ผมที่สุดท้ายพี่ต้องจัดเต็มให้ผมหน่อยแหละเออนะฮะ
ครับ เหรอ
ขอทั้งเพลงเลยค่ะพี่หนึ่ง
โอ้อ่ะทั้งเพลงเลยเหรอครับ
ขอสักบรรทัดแรกได้ไหมครับ
<laughs> อ่ะก็ได้นะ อ่าได้ได้แล้วแต่พี่หนึ่งเลยนะฮะผมไม่อยากแกล้งพี่เขาเพราะตอนนี้ตาพี่เขาเยอะมากเลย
โอเคโอเค
<laughs> อ่ะครับพี่หนึ่งครับ
พร้อมยังฮะ
ผมพร้อมมากครับพี่
ใครจะมาแทนที่ว่างข้างๆตัว ให้ไม่กลัวเหงารอบๆกาย ห้องว่างในใจอ้างว้างมานานหยุดมันไม่เคยไหวใครจะมาแทนที่ว่างข้างๆกายกัน คนนั้นที่ฝันมานาน บอกทีว่าเขาคือเธอใช่ไหม ที่วันนี้มีชีวิตเพื่อรอ
โอ้ยสุดยอด
เสียงเป๊ะ
นี่แค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับ เสียงเป๊ะมากๆ ยิ่งมาร้องยามเย็นแบบนี้นะครับ ผมแอบแบบวิววิวแอบขนขนลุกตามไปด้วยเลยนะครับ มาถึงในส่วนของซิงเกิลต่อไปกันบ้างดีกว่า ผมมีน้ำจิ้มมาให้ฟัง
หากมีลมเอาความลับฉันไปฟ้องเธออย่าใส่ใจ ปล่อยให้เป็นลมเย็นที่พัดผ่านมาเพื่อเพียงรำลา แค่คิดถึงบางคนคนที่ยังรักมาตลอดมา ขอโทษทีที่ไม่ลืม ที่ยังเป็นแบบนี้ ฉันเพียงยังไม่มีใครเอาไว้คิดถึง มากกว่าเธอ
โอ้โห แค่น้ำจิ้มนะครับ ยังเศร้ามาก ก็สไตล์พี่แอนเหมือนกัน น่าจะเป็นแนวที่พี่ถนัดเลยนะครับซิงเกิลนี้ชื่อว่าอะไรครับพี่แอน
ค่ะ อือหือ ชื่อว่าพูดคนเดียวค่ะ
พูดคนเดียวโอเคไหมครับพูดคนเดียว
ใช่ ก็ปกติก็ไม่ค่อยเป็นนะ
เอาว่าชีวิตจริงไม่เป็น
<laughs> มาเพลงเนี้ยใช่มาเพลงนี้ต้องพูดคนเดียวเป็นหน่อยนิดนึงอือหือ
ครับ ครับ อ่า นะฮะ ซิงเกิลนี้ถ่ายทอดความเป็นตัวตนของเราหรือเปล่าครับพี่แอน
ก็เอ่อจริงๆแล้วมันก็ไปตามเพลงอะเนาะมันเหมือนกับว่าเป็นมุมมองของคนเหงาอีกแบบหนึ่งคนไม่มีใครอีกแบบหนึ่งก็คือเคยมีใครมาก่อนแล้วตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะเพียงแต่ว่าในใจยังมีเขาอยู่อยากจะบอกเขาว่าคิดถึงอยากจะบอกรักเขาเพียงแล้วก็บอกไม่ได้ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็เลยต้องพูดคนเดียว
ฮะ อืม แอบอารมณ์แบบว่าพูดคนเดียวฉันเหงาของฉันคนเดียว
เออ ใช่ฉันคิดถึงเธอจังเลยอยากเจอเธอจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นอารมณ์แบบว่าเหมือนคิดถึงแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าครับ
เอออะไรประมาณนั้นใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้คือเหงาเพราะไม่มีคน ไม่มีคน ไม่มีใครแต่เพลง่พี่เนี่ยเหงาเพราะว่าคิดถึงคนเก่า
ใช ใช่
โอ้โหอันนี้ก็เศร้า
อะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วในเพลงนี้มันเหมือนแบบจะเปิดรับใครใหม่ด้วยหรือเปล่า หรือว่าไม่พร้อมจะเปิด
ยังค่ะใช่ในเพลงนี้เหมือนแบบใจยังวนเวียนคิดถึงตลอดเวลาแล้วก็อยากให้เขารู้ด้วยแต่ว่าบอกไม่ได้ก็เลยต้องพูดคนเดียวอะไรแบบนี้อืม
ไม่พร้อมด้วย โอ้โห นะ สไตล์พี่แอนจริงๆครับ ใช่เลยนะครับ เพราะว่าหลายๆเพลงพี่แอนจะเป็นอารมณ์ประมาณแบบนี้ถ้าพูดถึงพอ
<laughs> ค่ะ
พอ พออยู่ในโปรเจกต์นี้ การทำงานก็ไม่น่าจะยากอีกแล้ว
จริงๆถามว่ายากไหมมันก็ยากตรงที่ว่าเราห่างจากการเข้าห้องอัดมานานนะคะแล้วก็พอห่างจากการห้องอัดมานานแล้วกะแรงไม่ถูกเวลาร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ จริงเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่มัน
ระดับพี่ที่หลายอัลบั้มเนี่ยนะ
<laughs> ไม่เอาจริงๆถ้าสมมติเพลงเศร้าที่พี่ร้องส่วนใหญ่มันจะใช้เป็นเรื่องอารมณ์แบบเบาๆแต่ว่าเพลงนี้จิมเขาต้องการความความหนักแน่นตามดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นเราก็เหมือนต้องใช้แรงเยอะขึ้นแล้วเราก็ไม่ค่อยชินอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เข้าห้องอัดนานแล้วก็เลยต้องเรียกพลัง
ฮะ ฮะ ครับ อ๋อ เรียกกลับมาฟื้นหน่อยนิดนึง
คือ ใช่คือจิมเรียกไปอัดตอนสิบเอ็ดโมงเช้ามันไม่มีแรงอะค่ะต้องบอกจิมคะพี่เขาหน้าขอสักบ่ายสามอะไรอย่างงี้จะสบายหน่อย
ฮะ
<laughs> ก็ดีขึ้น
อ๋อ เป็นช่วงที่ร่างกายเราตื่นตัวที่สุด
ใช
ขอให้ได้ตื่นแล้วตั้งส่ตินิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนั้น
อืม
ก็จะร้องได้
ค่ะ
พี่แอนครับมา
ค่ะ
เมื่อกี้ผมว่าพี่เข้าใจ feel แล้ว เข้าอัดมาสองวันแล้วสดสักนิดนึงเหรอพี่
อือฮึ ได้
ครับผม
แต่พี่แก่แล้วพี่อาจจะไม่ค่อยมีแรงนะคะ
อ่าฮะ เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เชิญพี่มาอีกรอบหนึ่ง <laughs> โอเคครับ
เดี๋ยวนะ
บีมบีมวอร์มเสียงก่อนเลย
ปัญหามันไม่ใช่เรื่องร้อง
<laughs> บีม
ก่อนนะ
โดนแน่เลย
อ่า
ไม่รอด
หากมีลมเอาความลับฉันไปฟ้องเธออย่าใส่ใจ ปล่อยให้เป็นลมเย็นที่พัดผ่านมาเพื่อเพียงรำลา แค่คิดถึงบางคนคนที่ยังรักมากตลอดมา ขอโทษทีที่ไม่ลืม ที่ยังเป็นแบบนี้ ฉันเพียงยังไม่มีใครเอาไว้คิดถึง มากกว่าเธอ
อื
เย
นี
ม้
่
โอ้โห
เปิดแผ่นอีกแล้ว
โอ้โห สุดยอดมาก แต่พอฟังอีกมุมมองหนึ่งเมื่อกี้ที่พี่บอกว่าอธิบายว่าอาจจะเป็นผู้หญิงที่คิดถึงแฟนเก่าแต่ผมมองพอฟังแล้วเนี่ยมันคิดถึงแบบบางทีคนที่จากไปก็ได้นะ
ค่ะ
เออความรักที่ที่มันจากไปจากเราแล้วแบบแต่ความรักมันไม่ยอมไม่ยอมหายไปจากเราอย่างเงี้ย
อืม อ่าๆก็ได้เหมือนกันนะคะ อ่าได้ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ เออใช่เลยอ่ะพี่ผมว่ามันใช่เลยนะฮะ
<laughs> ไม่ได้มีประสบการณ์ตรงใช่ไหมคะโอเคโอเค
ไม่ไม่ไม่ต้องมาหาครับ <laughs> ไม่ต้องมาหาแค่คิดถึงเฉยๆไม่ต้องมาเนี่ยอ่ะนี่คืออีกหนึ่งซิงเกิลนะครับที่อยู่ในโปรเจกต์
ค่ะ
The Empty Room นั่นเองนะครับก็จะเป็นในส่วนของซิงเกิลไหนที่จะปล่อยออกมาต้องรอติดตามนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
มาถึงอีกหนึ่งซิงเกิลกันบ้างดีกว่านะครับที่ผมบอกไปแล้วว่าผมแอบเกรงแต่แรกเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งสาวที่ทรงพลังมากๆอ่ะไปฟังน้ำจิ้มกันก่อนอีกทีนึง
เหงานาทีเดียวยังกับสิบปีไม่รู้จริงๆจะทนอย่างไร มันหนักเกินไป มันเหงาจนเกินไป ในคืนที่มันไม่มีเธอเหงานาทีเดียวยังเจ็บจนชาแล้วที่ตามมาจะเจ็บแค่ไหน จะต้องทำใจอย่างไร ถ้าจากนี้มันทนไม่ไหว หรือต้องเหงาตลอดกาล แล้วต้องเหงาถึงเมื่อไร อีกกี่พันหมื่นเหงาที่ต้องเจอจากวันนี้เพราะคิดถึงเธอเหงานาทีเดียวยังเจ็บจนชาแล้วที่ตามมาจะเจ็บแค่ไหน จะต้องทำใจอย่างไร ถ้าจากนี้มันทนไม่ไหว หรือต้องเหงาตลอดกาลต่อจากนี้จะทำอย่างไร หรือต้องเหงาตลอดกาล
โอ้โหซิงเกิลนี้เพราะอีกแล้วนะครับนาทีเดียวอย่างกับสิบปีโอ้ชื่อตามความหมายเลย
ใช่ ใช่
เหงาคนละรูปแบบอีกแล้วอ่ะอันนี้เหงาความหมายของของพี่บีมเป็นยังไงบ้างครับซิงเกิลนี้
ก็จริงๆแล้วเพลงนี้ชื่อเพลงของเพลงนี้มัน มันบอกความหมายของเพลงคือมันเล่าเรื่องด้วยด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วนะคะว่ามันเป็นเรื่องของความรักหรือว่า
ฮะ ครับ
คนรักที่จากเราไปแล้ว แล้วมันก็มีความเหงาเนี่ยเข้ามาแทนที่ ทีนี้ความเหงาเนี่ยกว่ามันจะผ่านไปได้แต่ละแต่ละนาทีเนี่ย เรารู้สึกว่ามันยาวนานเหลือเกิน แค่แค่นาทีเดียวเรายังรู้สึกว่า เฮ้ย มันเหมือนสิบปีแล้วอะ แล้วที่มันยัง แล้วนาทีต่อๆไปอีกอะ เราจะต้องรู้สึกนานแค่ไหนกว่ามันจะตึง
เออนะครับมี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 ซาวบอก
กว่ามันจะแบบกว่ามันจะผ่านไป
ครับ
นะคะ ก็เพลงนี้เป็นเพลงที่มีสีค่อนข้างเข้ม เป็นเพลงที่คือมีอารมณ์ที่ชัดเจนอะว่าเรารู้สึกว่ามันเหงามากเลยอะ มันเหงามากแล้วก็มันยากมากกว่าที่เราจะเดินผ่านมันไปได้
คือพอฟังแล้วเนี่ยพออ่ะมันมันจริงๆความหมายอาจจะใกล้ๆเหมือนเพลงพี่แอนเนาะแต่ว่าแต่ของพี่อาจจะแบบเหมือนอารมณ์แบบเปิดเผยมากกว่าเออเป็นอารมณ์แบบว่าเหมือนถ้าเป็นผู้ชายอ่ะก็เป็นผู้ชายกับเทียบว่าเป็นเพลงผู้ชายผู้หญิงอ่ะอ่ะผู้หญิงนี่อาจจะเก็บซ่อนความอ่อนแอตามสไตล์พี่แอนแต่ของพี่เนี่ยเปิดเผยฉันเหงาอ่ะฉันเศร้าฉันอาจจะปลีกวิเวกแล้วอาจจะแบบว่าอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ฉันแบบเศร้ามากประมาณนั้น
เหงาสักเก้าปีได้ไหมครับ
เออเออพี่เออทำไมทำไม
เลขสวยกว่าหน่อยนึง
มันจะร้องยากนะนั่นน่ะ
ต้องสิบทำไมไม่เอาเก้าเอาแปดอะไรเงี้ย
ไม่บอกผ่าน
พี่ครับเมื่อกี้พอพูดถึงอ่าความเหงาแบบเปิดเผยของพี่ไปแล้วแล้วพูดถึงการทำงานกับซิงเกิลนี้ยังไงบ้างครับ
การทำงานกับซิงเกิลนี้มันเหมือน มันเหมือนถูก ถูกหลอกล่อเข้ามา
อันนี้หลอกล่อจริง
ถูกหลอกล่อจริงๆ เพราะว่าจริงๆแล้วตอนที่มีการ จริงๆแล้วบีมกับจิมเคยทำงานร่วมกันมา
ครับ
แล้วนะคะ แต่ว่าใน ในฐานะที่เขาเป็น เป็นโปรดิวเซอร์เนี่ย อัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มแรก ทีนี้เราก็ เขาก็ดึงให้เรามาร้องเพลง cover ก่อน เดี๋ยวมันจะมีอัลบั้ม cover อีกอัลบั้มหนึ่ง ทีนี้พอร้อง cover เสร็จ เขาก็บอกว่า เออพี่เนี่ย นั่งทำงานไปเรื่อย เขาก็พูดไปเรื่อย เออพี่เนี่ย เดี๋ยวมันจะมีเพลงของพี่อีกเพลงหนึ่งนะ เป็นเพลงใหม่ เราก็หึ คือรับรู้วันนั้น เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวผมเปิดให้ฟังเลยนะพี่นะ คือ เอาฟังวันนั้น แล้วยังไงต่อจิม ก็เนี่ยเดี๋ยวพี่ลองร้อง demo วันนี้เลยแล้วกัน อ่ะ หึ นึกว่าถูกเรียกมาร้องเพลง cover โอเค เพลง cover ก็ร้องจบไปแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วเขาก็จะเปิดเพลงนี้ให้ฟัง เออเนี่ย พี่เพลงนี้มันจะเป็นอีกเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้การทำงานยากไหม ก็อย่างที่พี่หนึ่งกับพี่แอนบอกนะคะ จริงๆแล้วจิมเขาเป็นคนที่ คือมันเริ่มต้นจากที่ว่าสิ่งที่เขาคิดขึ้นมาก่อน สิบ เพลงเนี่ย เขาคิดมาแล้วเรียบร้อย คอนเซปต์แต่ละเพลงต้องการให้มันมีความเหงายังไงในแต่ละรูปแบบ เหมือนเขามีอยู่ในหัวอยู่แล้วว่าเพลงแต่ละเพลงเนี่ยเขาอยากได้ใครมาถ่ายทอด
ครับ
มันก็เลย มันก็เลยไม่ค่อยยาก มันเหมือนกับการแบบ มันเหมือนลงตัวอยู่แล้วว่าโอเคเพลงเนี้ยเขาอยากให้คนนี้สื่อออกมา เขาคิดมาอยู่แล้วว่าเพลงเนี้ยเสียงของคนนี้มันจะเหมาะสม อันนี้คือความที่ง่ายมากสำหรับอัลบั้มนี้
อืม
แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็ด้วยความที่เขาคุ้นเคยกับ
ศิลปินอ่าครับผม
พี่ๆหลายๆคนเขาก็จะปล่อยให้เราเป็น ปล่อยให้เราเป็นเราอะ อย่างบีมเอง บีมก็ไม่ได้ ไม่ได้เข้าห้องอัดมา สองปีแล้วนะ เกือบเกือบสองปีละ
เหรอครับ
ตอนเข้าไปครั้งแรกเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันร้องยังไงดีวะ เดี๋ยวมันขัด เดี๋ยวมันจะขาด เดี๋ยวมันจะเกินอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็โอเคเขาก็ ให้รายละเอียดเราว่าพี่ผมอยากได้แบบนี้ พี่ร้องเป็นพี่เลย พี่ไม่ต้องแบบ ไม่ต้อง ไม่ต้องดัดแปลงอะไรมากมาย คืออยากให้มันเป็นอารมณ์ของพี่จริงๆ มันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ค่ะ ทำงานค่อนข้างสบาย
แต่ว่านะฮะคนอื่นเขาร้องสดหมดแล้วพี่สักนิดนึงได้ไหม
วอร์มเสียง
<laughs> นึกว่า
เออ
ยังคะ
จะรอดนะเนี่ย
นะฮะ
ยังไม่ลืม
นึกว่าจะรอด
ผมผมผมไม่ลืมครับไม่ลืมถ้าผมปิดไมค์เดี๋ยวผมจะเรียกพี่กลับเชิญพี่มาสัมภาษณ์เชิญพี่มาลองสดใหม่นะครับสักนิดหนึ่งนะฮะนาทีเดียวอย่างกับสิบปีครับ
อ่ะโอเค เหงานาทีเดียวยังกับสิบปี ไม่รู้จริงๆจะทนอย่างไร มันหนักเกินไป มันเหงาจนเกินไป ในคืนที่มันไม่มีเธอเหงานาทีเดียวยังเจ็บจนชา แล้วที่ตามมาจะเจ็บแค่ไหน จะต้องทำใจอย่างไร ถ้าจากนี้มันทนไม่ไหว หรือต้องเหงาตลอดกาล
ยังไงก็อย่าลืมนะครับอุดหนุนกันได้ชอบเพลงไหนเป็นพิเศษอ่ะแต่ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ฟังของทุกคนอ่ะยังไงก็ตอนนี้อุดหนุนเพลงพี่หนึ่งก่อนละกัน
ใช่
ครับผม
ในฐานะที่พี่เป็นซิงเกิลแรกแล้วก็ ต้องบอกเลยว่าเป็นซิงเกิลแรกของความเศร้าจาก Empty Room ช่วยพูดถึง
ครับผมก็ประเดิมเพลงแรกนะครับด้วยความเหงา ก็รอซิงเกิลต่อๆไปนะครับ ก็จะมาทำให้ความเหงาทุกคนมีเพื่อนนะครับ ซึ่งใครที่เหงาอยู่ทั่วประเทศไทยนี้ได้ฟังอัลบั้มนี้ก็คิดว่าน่าจะครอบคลุมทุกอารมณ์
อืม
อ่าครอบคลุมทุกอารมณ์ถึงเชียงใหม่คุณแม่ก็ได้ยินอยู่นะ <laughs> ก็เมื่อกี้พี่หนึ่งพูดแล้วไหนๆพี่พี่ก็มาแล้วสองคนฝากหน่อย
ได้ยินครับ
ค่ะ
ไหมฮะในส่วนของของเราเองก็ได้
ได้ งั้นก็ฝากเป็นช่องทางการติดต่อหรือว่าการติดตามข่าวสารแล้วกันนะคะ
ใช่
อย่างเพลงเนี่ยเราก็จะมีอัพกันเรื่อยๆใน
ครับ
YouTube
เอ่อ YouTube
ใช่
มิสเตอร์ Mono Music สามารถเข้าไป search ได้นะคะ ซึ่งล่าสุดอันเห็นมีเพลงพี่หนึ่ง เพลงน้องบีมแล้ว แล้วก็เพลงของแอนในในอีกเอ่ออัลบั้มหนึ่งก็มีลงไว้เหมือนกันไปฟังกันได้ แล้วก็มี Facebook
จะมี Facebook
อืม
ครับ
ค่ะ
slash fellow music นะคะ แล้วก็ slash Mister
โมโนมิวสิก
Mono Music
Mister Mono Music
ครับผม
ใช่ค่ะ
Instagram ก็จะเป็น Mister Mono Music เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถเข้าไปติดตามความเคลื่อนไหวกันได้ว่าพวกพี่ๆเขาเนี่ยจะเดินทางไปที่ไหนกันบ้างไปโปรโมทเพลงไหนมีอะไรออกมาความคืบหน้าของโปรเจกต์นี้
ใช่แล้ว
ใช
อ่ะก็ต้องรอ่ติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสามท่านมาก
ขอบคุณครับ
พี่หนึ่ง ETC ครับ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณครับ
พี่แอนธิติมาครับพี่บีมครับ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับตบมือดังๆให้
<laughs>
สุดยอดมากเลยนะครับ
เอ ส โอ เอส Special.